เมฆอ่านหนังสือก่อนปิดก่อน มาอ่านหนังสือแล้ว อันนี้คือ วรรณคดีลำนำใช่ไหมเมฆ
ไม่ว่าเธอจะมีฉัน
อ่านหน้านี้ต่อเลย เมื่อกี้เมฆอ่านหน้านู้นไปแล้วอันนี้เมฆอ่านหน้านี้ต่อครับ โอเคโอเคโอเค
อันนี้คือเรื่อง
วรรณคดีลำนำ
อะไรอ่ะ พออ่านถึงตอน นี้ฉัน
เสียงเพิ่มเสียงหน่อย
นึกถึง เรื่องที่ เจ้า
หน้า
หน้าที่ อุ
อุทยาน
ทยานแห่งชาติ เข้าใหม่
เขาใหญ่
เขา ใหญ่ ให้ฟัง
อ่ะเล่าล่ะเล่ายังไม่ได้อ่าน
ฉัน เล่าให้ฟังฉันอยากให้คนไทย ตุกติก
ทุก
ทุก คน
คน
รักป่าไม้
ไม่
แต่ป่าไม่
ตัด
ตัด ไม้ทำลายป่าแล้วก็ ช่วยกันปลูกต้นไม้ บาง ฉันอยากเห็นทุก
หน
หน แห่ง
ทุกแห่ง
ทุกแห่งมีป่า อุดมสมบูรณ์ มี สัตว์ป่า อาศัย
อืม อืม
มีเสือช้างกวาง และ ผีเสื้อ สีสวย เมื่อ
เหมือน
นั้น เหมือนป่า เหมือน
เหมือนป่าที่ไหน ที่ไหน
เหมือนป่า
ที่เมฆไป นี่คนละบรรทัดบรรทัดนี่อยู่ข้างล่าง ที่อะไร
เหมือนป่าที่เขาใหญ่ เธอคิด เ
เหมือน
หมือนฉันไหม วัน นั้น ฉัน ไม่ได้ ก
ราง
ลาง
วัน
วัน ที่ หนัง
หนึ่ง
หนึ่ง
หรอก
หรอก แต่ฉัน ได้ทำที่ ทำดีที่สุดแล้วฉัน ได้ ละ <coughs> ลาง วะ
รางวัล
แรงวัน ที่ ส
สอง
องได้ หนังสือ เรื่องอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็น
รางวัล
แรงวัน
รางวัล รางวัลไง ราง
รางวัล แม่
แม่บอก
บอกฉันว่าไม่ต้องเสียใจ คุณ
คน
คน เราไม่ต้องเป็นที่
หนึ่ง
หนึ่ง
เสมอ
เสมอ
ไป
ไปเป็นที่ สอง ก็ได้ แ
แม้
ม้ ลูกจะ
แม้ว่าลูก
แม้ว่าลูก จะ
ไม่
ไม่ได้แรงวัน
<laughs> รางวัล
รางวัลแม่ก็
แม่ก็อะไรอ่านให้จบ
ไม่
แม่ก็อะไร จะได้จบ แม่ก็ภูมิใจที่ลูกได้ร่วมกิจกรรม
มา
ฉันอยากบอกเธอว่าฉันไม่เสียใจ ฉันดีใจต่างหากที่ได้มาอ่านเรื่องดีๆอย่างนี้ จบนะคะ เมฆไม่อ่านแล้วค่ะ